สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบอลมวยชมกันอีกแล้วครับท่านมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทาง ช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับแล้วก็ช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางททบห้าในเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอันวาสวิมลรัตน์หรือสอลิเดียหรือพิทักษ์ทางหลวงหรือผู้ใหญ่พรชัยท่าสาลานะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยนายกเอท่าสาลานะครับวันนี้เจอทางด้านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอันวาสวิมลรัตน์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของน่านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรโด่งดังทรายมูลสนุกเกอร์ครับเมื่อในสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอันวาสวิมลรัตน์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรอันวาสวิมลรัตน์นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรอันวาสวิมลรัตน์นะครับ สำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรอันวาสวิมลรัตน์นะครับก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนฉลามชนนงท่าทรายหรือนงบางทรายนะครับโทษทีเมื่อที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านเพชรอันวาสวิมลรัตน์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเสือภูเขาเพชรชมพูนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรกันต่อครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์เดชชายภูเก็ตหรือภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดตรังแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับวันนี้เจอกับทางด้านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าสาลาหรือนายกเอท่าสาลานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์เดชชายภูเก็ตชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าสาลานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดกระบี่นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน สิงห์เดชชายภูเก็ตกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์เดชชายภูเก็ตนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวแน่นศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดันยันห้ายกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์เดชชายภูเก็ตนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสิงห์เดชชายภูเก็ตนะครับ ฟอร์มหลังนี่ครับสองฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นวันนี้จัดไปหนึ่งฟอร์มนะครับแพ้คะแนน แดนศักดิ์สิทธิ์ลูกควรมิตรนะครับเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสิงห์เดชชายภูเก็ตนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับผมมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะมั่นคงกว่านะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านศิวนาถผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์หรือลูกวิทยาหรือผลไม้ปากัดยิมนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่กับพี่สมจิตแว่นแก้วสอเอเมืองนนท์และก็กุหลาบขาวณนนทชัยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนหรือฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัดหรือลูกโดดลูกโป่งเกตนะครับนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนที่จังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่กับทางด้าน สารวัตรจำรูนครับทำมานะครับก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเนื้อธรณี จิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นสาดแข้งรุนแรงขวางหน้าดันแทงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับสองฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกพลอยลุ่งเพชรเงาะบางกะปิเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทูปะเตมีในยกที่สองนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเนื้อธรณีจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงหลักเหลี่ยมดีเข่าหักแทงดีหมัดหนักศอกคมครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับ ก็แพ้คะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไฟล์ล่าสุดนี้ชนะคะแนนชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน เหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับ ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแมกนัมสอสมหมายหรือบางกอกอะไหล่ยนต์หรือแสนชัยน้อยนิธิพัฒน์ทนายความหรือแม็กซิดสองพี่น้องนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับวันนี้เจอกับทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์หรือน้องบิวสิทธิ์ป๋าโอนะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่กับสอเอเมืองนนท์แล้วก็พี่สมจิตแว่นแก้วกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านแมกนัมสอสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ดจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติไม่ใช่นานาชาตินะครับโทษทีกองทัพอากาศดอนเมืองครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีขวางหน้าดันแทงไล่แขนฟันศอกดีหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับ สามฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตเมื่อที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนฉมวกเพชรตองขาวเชียงใหม่เมื่อที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีเมื่อที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่าน แมกนัมสอสมหมายกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านแมกนัมสอสมหมายนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องขวางหน้าไล่แขนเก่งฉลาดหลักเหลี่ยมครับมีศอกมีหมัดอันตรายครับนี่คือสไตล์การชกของน่านแมกนัมสอสมหมายนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของน่านแมกนัมสอสมหมายนะครับ สามฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้คะแนนสันเพชรสอสลาชีพเมื่อที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนสันเพชรสอสลาชีพเมื่อที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดลพบุรีนะครับนัดสัญจร ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนขาวผ่องศักดิ์พิญโยเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านแมกนัมสอสมหมายนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน น้องบิว จิตเมืองนนท์นะครับผมชอบความสดความห้าวความหนุ่มแน่น ครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ